ครับผมสวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับผมอมรครับผม
ครับผม ครับครับ ครับ
เมื่อนี้ก็ ทางเฮาก็จะมาขอโชคกับน้องแป้งด้วยการให้น้องแป้งจับลูกปิงปองเนาะ
ครับผม
ครับผมในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันนี้จะทำพิธีนะครับด้วยการ นี่น้ำ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะกับ
ไอ้ ครับเรามาสุเทียนครับ
กับหางช้างบ่
ครับหางช้างนี่ที่ว่าหางหล่นนะครับเด้อหางหล่น
หางหางหล่น
หางที่ว่าช้างหางหล่นเองนะ
คือ หางช้างนี่ขาดลูกตัวนี้บ่ครับ
ครับครับครับนี่เอามาใส่กระตุ้นให้ครับผม
โอ้กระตุดโลกสร้าง
กระตุ้นลงช้างครับ
น้ำหางช้างคือหางกระเด็น
หางกระเด็นครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบคือง่ากับหางกระเด็นนี่แหละครับ
เขาเรียกว่าหางกระเด็นบ่ เปรียบเทียบ
ครับนี่อันนี้เป็นง่ากระเด็นนี่นี่ครับ
โอ้งากระเด็น
ครับ
ครับผม ก็ได้นำมาทำเป็นวัตถุมงคล
ครับผม
ตะกรุดโลกสร้างครับ
นี่ ครับปาดฟันไอ้ปาดใส่ไห่กับไปได้นี่นะครับผมหางหางกระเด็น้เขาเอื้นหางกระเด็นครับผมนี่ครับ
โอ นี่บ่ครับ กระตุดโลกช้าง
ครับ
ครับผม กระตุดโลกช้างนี่เด่นในทางอันไหนเนี่ยครับ
เด่นในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับค้าขาย
โชคลาภ
ครับหนุนดวงครับ
ครับผมโชคลาภนวลดวงนะครับ
ครับผม
คนไหนดวงไม่ดีดวงตก
นั่นแหละนั่นแหละครับผมครับ
แล้วก็ซื้อหวยบ่ถึก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผิดผิดถึกถึก ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน
ครับจะถึงแล้วมาถึงแน่เลยครับผม
ครับถ้าได้อยากได้บูชาเนาะ
ครับผม
ก็ตามที่เบอร์โทรข้างล่างนะครับเออครับเด้อพี่น้อง
ครับตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับพี่น้อง
ครับผมอ่ะนี่ครับวันนี้ก็ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบสี่นะครับ
ครับผม
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ม่วนทำพิธีนะครับ
ครับผม อ่านะครับ อ่าเด้อแป้งเอ้ยขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี เด้อล่ะเอ้ยให้เพิ่นถึกตรงๆเด้อ ขอโชคขอลาภเด้อสาธุสาธุสาธุครับผม อ่าอ่ะ เออหาสวยๆก่อนนะสวยๆสวยๆก่อน อ่าอ่าสวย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  ครับผม เปิดเลยครับผม
เอานับเพื่อนมี
นายถือก่อน
เก้าหนึ่งถึงศูนย์
อ่านับครับ
เอานับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้าครับผม
ครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปเช็คดูก่อนเด้อนะครับผมนี่ครับครบทั้งเก้าชุดเลยนะครับผมศูนย์ถึงเก้าเลยนะครับผมนะครับผมตัวเลขนะครับผมนะครับสำหรับน้องแป้งจะจับเป็นตัวไหนอย่างไรให้ เอฟ ซี แฟนช่องมาลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับน้องแป้ง
เออขอโชคขอลาภเพิ่นได้ลาเด้อให้เพิ่นได้ตรงๆเด้อนางเด้อ
งวดที่ผ่านมาก็จับได้นะครับผมแต่ไม่อยู่ใน
เออจับให้เพิ่นได้ลาเด้อจับให้เพิ่นได้ตรงๆ
จำนวนที่ฉลากออกมานะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมเราจะมาขอกันนะครับผมนะครับผมเราจะมาขออีกครั้งนะครับผมนะครับ
จับดีๆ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 
โอเคนะครับไปดูน้องแป้งจับกันนะครับ
เจ็บ
ครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องแป้ง
เจ็บมาเจ็บเจ็บมาล่ะเจ็บมาเจ็บ
กันนะครับผมน้องแป้ง
เจ็บมาสูงมา
จะจับให้ตัวไหนนะครับ
เจ็บมา เจ็บมานะเจ็บมา เจ็บมาเออเฮานะเฮา
ครับตัวแรกมาแล้วครับผมตัว่แรกตัวแรก
อา โอ้เฮาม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 าสูงมาอ่ะมา
นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าตัวแรกจะเป็นตัวไหนนะครับผม
เออครับผม เลขเก้าดิ
เก้า
เก้าเก้า
เอาเลขเก้านะครับตัวแรกเก้า
เก้าครับผม เออเลขเก้าครับ
เก้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
เออเก้าเด้อครับเด้อเก้าครับ
เลขเก้านะครับ
เก้านะครับท่านผู้ชมนะครับผม
เก้าครับเก้าครับ
เก้าเด้อ
เก้าชัดเจนนะครับผมเก้าตัวแรกเก้าเด้อ
ครับ
นะครับผมมาเรามาลุ้นกันตัวที่สองนะครับผม
เก็บเก็บมาเก็บเก็บ
เราจับสองตัวล่างก่อนเนาะ
เก็บมาเก็บสองตัวล่างก่อนครับเก็บมานะเก็บมาสูงเก็บ
สองตัวล่างก่อนเนาะ
ครับ
เก็บมานะเก็บมามา
เอาเขย่าเขย่า
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
จะได้ตัวไหนเนาะสาธุสาธุเด้อน้องแป้งให้เอฟ
เก็บมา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 มามา
ซี เด้ อ ตัวไหนเนาะลูกจับตัวไหนเนาะ
มา ใจเอฟซีนี่แหละมามามา
ได้แล้วติ
ได้กี่อัน
มามามา
เดี๋ยวจะดอกนะจัน
อันเดียวครับผม
ชุดโอ้
ตัวไหน
ตัวไหนล่ะ
สี่ครับผม
สี่ครับท่านผู้
สี่ครับ
อ่
ชมนะครับผม
สี่ครับ
านี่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 
อ้าวเก้าสี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับหันมานี่หน่อยอาจารย์หันมานี่หน่อยเออ
ครับ
เก้าสี่เก้าสี่
สี่ เก้าสี่
อ่า
เก้าสี่นะครับล่างเก้า
ครับ
สี่
สี่
หกสี่
สี่มาก อย่าลืมว่าเก้ากับหก
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนอะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับหกสี่เก้าสี่นะครับผม
ตรงกับของอาจารย์หมวดมันบ่
ครับผมอย่าลืมนะครับ
น่านนะครับผม
โอ้น้องแป้งซ้ายดากกันพุ่นอ่ะ
เอ อครับผมเห็นบ่ครับ
ครับ
เอาแล้วซ้ายดากให้กันยังวะ
เออ
น้องแป้งหันมาเร็วน้องแป้งหันมาหันมา
มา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 หันมามา
น้องแป้งหันมาเร็วจับสามตัวให้หน่อยเร็ว
สามตัวมาเบ็ดมาเบ็ดมาเร็ว
แม่นสิมาสิมาล่างบ่คือหันดากให้
เบ็ดมา เบ็ดมาเบ็ดมาครับ
หันดากให้ไป
แม่นสิมาล่างติ
เบ็ดมานั่งมามา
นะครับตัวตัวแรกนะครับผมได้เก้านะครับผมตัวที่สองก็ได้สี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอา
อ่ะ เก้ากับหกตัวด้วยกันนะครับเก้ากับหกตัวด้วยกัน
ครับเก้าหกตัวเดียวกันนะครับผมเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับผมตัวที่สามนะครับน้องแป้งจะจับตัวที่สาม
สองตัวล่างได้แล้วนะครับผม
นะครับผมมาลุ้นกัน
เก้าสี่หกสี่เด้อครับพี่น้อง
ครับตัวที่สามเด้อนะครับ
เจ็บป่ะเจ็บ
เดี๋ยวเรามาจับตัวสามตัวบนกันนะครับผม
จับป่ะ
ครับ
จับป่ะจับจับ
เขย่าเขย่าไหมเขย่าไหม
จับมาจับมาจับจับจับดีๆ
เอาน้องแป้งเอาทีละอันนะลูก
จับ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 
เรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องแป้งจะจับให้ไหมครับผม
ถอยไปมึง เจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาหน่อยเจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาเออ
สำหรับตัวที่สามจะเป็นตัวไหนเนาะ
เอามาแล้วครับเอามาแล้ว
เจ็บมาเจ็บยัง
ได้ยังโอ
มาแล้วมาแล้วได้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 แล้ว
มาแล้วมาปะปะมา
้
ได้แล้ว
มามา
ได้ตัวไหนเนาะนี่เนาะมาลุ้นกันมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมนะครับผม
ปะปะปะ เอ อ
มาแล้วได้แล้วเอาเก่งมากลูกเก่งมาก
นะครับผม
ศูนย์ครับ
เอาศูนย์
ศูนย์ เอา
เอาศูนย์ลุ้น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 
ศูนย์ครับศูนย์ครับ
ครับ
ลุ้นให้เป็นของอาจารย์มวลเด้ออาจารย์มวลให้ศูนย์
เอ อ
ครับผม
สี่แปดนั่นบ่
ครับผม
ครับศูนย์
อ่าเอามาลุ้นครับมาลุ้นครับตัวแรกเด้อนี่
ครับผม
ศูนย์ครับ
ตัวแรกเนี่ยศูนย์บ่
ครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เดี๋ยว
นะครับผมศูนย์มาแล้วนะครับผมศูนย์มาแล้วนะครับผม
อ่าศูนย์นะครับ อ่าตัวแรกของสามตัวบนมาแล้วนะครับศูนย์
ครับ ครับ
โอ้ยอ่าเด้อไปแล้วครับ
สอง
ขยาวไม้ขยาวไม้
ชุดชุด
มานั่งมา
เรามาลุ้นแล้วน้องแป้ง
ชุดชุด
มามา
มาแล้วลูกแล้ว
ชุดแรกนี้เราเอา
อยู่ไกลๆอย่าเดินเข้ามา
เอาสองตัวเนาะชุดเราสองตัวตัวนี้ตัวที่
เจ็บอีกนั่งเจ็บมา เจ็บมาอีกแล้วเจ็บมาเลย
เอาสามตัว
สามตัวสามตัว
สามตัวได้ละเด้อสามตัวเด้อเจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
สามตัวบนเด้อนะครับผมได้ศูนย์ตัวแรกนะครับท่านผู้ชม
เจ็บเอ
เอา
อมานั่งมา
โอ้ได้สองเลยตัวนี้
เอาสองเลยบอกเอาไหม
อะ
เอาสองเลยครับ
อยู่ไกล อยู่เจ็บมาละตัวหนึ่ง
อ่า
ใกล้พุ่นหรอ
เออเจ็บมามา เออมาลงมาอ่า
นั่นนะครับผม
ปุ๊บแปดครับโอ้
แปดโอ้แปด
เอาละก่อนดิ
แปดเอาแล้วรอลุ้น
แปดครับแปดครับ
ไหนครับนะครับขอดูใกล้หน่อย โอ้แปดครับท่านผู้ชมครับผมแปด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 ครับผม
ตัวแรกศูนย์ตัวที่สองแปดเนาะ
ครับขอสี่เด้อขอสี่เด้อครับขอสี่เด้อแบ่งเด้อนางเด้อ
ครับผม
แป้งลูกแล้วน้องแป้ง
ผมก็ลุ้นคือกันนะครับอ่าครับ
ลุ้นด้วยกันวะ
ครับผม
เออขอสี่เด้อสั่นๆคนคนดีๆ นางเอ้ย
นะครับตัว
ขอสี่เด้อล่ะเด้อตรงๆเด้อ
ตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าน้องแป้งจะให้ตัวไหนนะครับผม
ยืนอยู่นู่นแหละ อ่ะนางมาอีกตัวหนึ่งมามาตัวหนึ่งเด้อตัวหนึ่งเด้อ
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมนะครับ
มามามาอยู่น่ะมาตัวหนึ่งมานางมาตัวหนึ่งมา
ของน้องแป้งนะครับ
ตัวหนึ่งละตัวเดียวตัวเดียวละ
น้องแป้งครับทำไมเขายืนแบบนั้น
เย็บ action ครับ
action บ่โอ้เขา action อยู่เขาดีใจเขา
ตัวหนึ่งละเด้อ
action บ่
เจ็บป่ะเออจะอ่านจะอ่าน
เอาละครับตัวที่สามตัวสุดท้าย
โอ้ ยจุ๊บ
ฮะ
ตัวไหนล่ะหกครับผมท่านผู้ชม
หกครับเอาละตรงใกล้เคียงครับผม
ครับหกหกหกครับท่านผู้ชมครับผม
หกครับหก
หกครับ
นี่ครับหกมาแล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้กันเด้อเด้อนะครับตัวตัวแรกตัวแรกเป็นตัวไหนนะอาจารย์ตัวแรก มี
ตัวนี้เป็นเป็นศูนย์ครับผม
เป็นศูนย์
ศูนย์ที่สองแปดครับ
แปด
ที่แรกน้องแป้งเขาจับ
ครับ
มาสองอันแต่เราเออสองอันได้สองอันที่แรกเราเอาใหม่
สองชุด
ได้ได้ได้
ได้ศูนย์สี่
ได้ได้ได้เก้าได้เก้าได้เก้าสี่
ฮะ
เก้าสี่ครับ
ได้เก้าสี่
เออ
ครับ
เก้าสี่
ที่แรกสองตัวเก้าสี่
เก้าสองตัวเก้าสี่ล่าง
ครับผม
เก้าเลขเลขเลขเก้าก็เลขหกตัวด้วยกัน
ครับผมสอง
อ่า
เออ
ทีนี้ทีนี้เราให้จับสามตัว
ตัว
สามตัว
อันแรกได้ศูนย์
ศูนย์ ครับที่สองแปด
ครับ
อันที่สอง
แปด
ไม่ที่เรา
action ด้วย
ครับผมตัวเลขก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ปรากฏแล้วนะครับผมสองตัวแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสองตัวแรกน้องแป้งจับให้นะครับผมมีเก้ามีสี่นะครับผมแล้วก็สามตัวนะครับเราเสี่ยงทายนะให้น้องแป้งเสี่ยงทายให้นะครับผมมีจับได้นะครับผมสามครั้งนะครับผมจับศูนย์
อ่า เออ
แปด
หก
หกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมศูนย์แปดหกเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ม้วนโชว์เลขให้นะครับผมเดี๋ยวเราเขียนให้ในกระดาษนะครับเด้อนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตามที่น้องแป้งนะครับผมจับลูกปิงปองนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับผมอาจารย์ม้วนจะมาวิเคราะห์ปลีกย่อยให้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับผมสำหรับครั้งแรกนะครับผมน้องแป้งจับได้ตัวเลขที่จับได้เป็น
เออครับผม เอานะครับเอานะครับ
เก้า สี่เนาะเก้า
เก้าสี่
สี่นะครับผมนะครับเก้า สี่แล้วก็น้องแป้งให้จับสามตัวนะครับผมจับสามตัวนะครับผมจับได้ศูนย์ แปด หกนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าตัวเลขในระหว่างสองตัวนะครับผมแล้วก็ชุดแรกก็ เข้าศูนย์ สี่ แปดบ่ชุดสามตัวนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับอาจารย์ม้วนโชว์อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซูมกันเข้าไปนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ดูกันนะครับ
อาจารย์ม้วนโชว์ให้แล้วนะครับ
เราขยายให้นะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างอันยกขึ้นนะ
ยกเลยอาจารย์
เออนั่นแหละ
นี่ท่านใดแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนะครับ
แคปเลยนะครับ
ก็ท่านใดแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมท่านใดแคปหน้าจอได้นะครับก็แคปเลยนะครับ
น้องแป้งนำโชคนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่
นะครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หกแปดศูนย์ ศูนย์ สี่ แปดนะครับสลับสองตัวก็เก้า สี่ หก สี่ หก แปด แปด ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับผมนะครับผมก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมสำหรับน้องแป้งนำโชคนะครับผมสำหรับงวดนี้เนอะ
อ่านี่เด้อครับเด้อนี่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 
ตรงกับของอาจารย์ม้วนหมดเลย
นี่ ครับผม
ครับตัวตัวเลขตัวนี้มันตรงกับอาจารย์หมวนคือศูนย์ สี่ แปดมั้งครับอาจารย์
ครับหกสี่กับตรงครับหกสี่เนี่ยสี่หกกัน
หกสี่ก็ตรง
หกสี่ก็ตรง
ครับ ครับนี่นี่นี่ครับ
อืม นะครับผมสาธุสาธุไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขของน้องแป้งนำโชคนะครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับผมนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับผมนะครับทางเรายังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับทางเราเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นสำหรับตัวเลขของน้องแป้งนะครับผมก็น้องแป้งนำโชคนะครับผมเป็นการเสี่ยงนะครับผมเป็นการเสี่ยงโชคนะครับผมเป็นการเสี่ยงโชคนะครับ
จับปิงปอง
นะครับจับลูกปิงปองนะครับผมนะครับเป็นการเสี่ยงนะครับผมให้ท่านผู้ชมรอไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับ
อ่ะน้องแป้งน้องแป้งจับกระดาษโชว์ได้ไหมเนี่ย
สูงสูงเออโชว์
อ่าน้องแป้งจับเลขนำโชค
โอ้เก่ง
ไว้สูง
แล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม
มากเก่งมากลูก
โยงสูงสูงเออสูง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
สูงเออเออ
เอา
น้องแป้งจับโชว์เลยท่านผู้ชม
นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งนิ่งสูงสูง
นะครับน้องแป้งจับตัวเลขโชว์เลยนี่นะครับจับให้นะครับจับโชคให้เลยนะครับ
เอออ่า
จับ
สำหรับตัวเลข
อ่าโชว์
โชคเลยเนาะ
นี้นะครับท่านผู้ชม
ไว้โชว์ไว้โชว์ไว้โชว์ไว้อย่ากิน เอฟ ซีแล้วเนอะ
นะครับนี่นะครับ
เอฟ ซีจะบรรยายรางวัลเด้อสูงเอ
อ่า
อนี่ครับ
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนะครับ
ครับนี่ผมชอบตรงนี้แหละคือตรงของผมเลยครับนี่ก็นี่
ศูนย์สี่แปด
ครับนี่ก็แม่นคือกันครับนี่นี่ครับ
เก้าสี่หกสี่
ครับ
หกแปดแปดศูนย์หกศูนย์
ครับ
ครับ
สามตัวศูนย์แปดหก
ศูนย์ก็มาด้วยตรงเป๊ะเลยครับตรงเลยครับนี่นี่ครับ อายุผมก็ได้กันอีกสี่แปดนี่
สี่แปดแปดสี่
ครับผมอายุกันนี่
ตรงกับ ตรงกับอายุอีกนะฮะ
อายุผมอีกครับ
เป็นแนวทางเนาะ
แนวทางหายเด้อพี่น้องเอ้ยแนวทางครับ
ครับน้องแป้งนำโชคนะครับผมน้องแป้งนำโชค
แนวทางแนวทางครับผม
นะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับผม
ครับผม